สวัสดีครับพบกับอาจารย์ไพบูลย์คลังยาทาหน้ายางพารวย เป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ยาทาหน้ายางที่มีคุณภาพ นะครับแล้วก็หลากหลายยี่ห้อให้ท่านได้เลือกกันนะครับเดี๋ยวอาจารย์ไพบูลย์จะพามาชมนะครับว่า ยาทาหน้ายางของเราเนี่ยมี ยี่ห้ออะไรบ้างนะครับนะเราคงจะแนะนำให้ท่านได้ทราบคร่าวๆก่อนค่อยไปลงรายละเอียดนะครับนะของในแต่ละตัว ตัวแรกเลยนะครับนะที่มาแรงนะครับมากที่สุดนะครับนั่นก็คือตัวนาโนพลัสนะครับมีสองขนาดนะครับมีขนาดห้าร้อยซีซีแล้วก็มี หนึ่งพันซีซีนะครับ ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นของอมรินทร์นะครับเป็นสูตรเอ่อ two in one นะครับก็มีสำหรับ ยางเปิดกรีดยางกลางหรือยางแก่นะครับให้ครบเลยทีเดียวนะครับนะให้ท่านได้เลือก นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็ตัว สารเร่งนะครับเป็นสารอีทิฟอนห้าสิบสอง นะครับกับเอฟฟอนนะครับท่านเอาไปผสมกับยาทาหน้ายางก็ได้เช่นเดียวกันนะครับนะก็เพื่อที่จะเร่งน้ำยางเร่งผลผลิตช่วงที่ท่าน จะโค่นยางนะครับก่อนจะโค่นก็คืออายุประมาณยี่สิบห้าปีขึ้นไปนะครับนะส่วนท่านที่ต้องการที่อยากจะเป็นเศรษฐีนะครับนะเรามียี่ห้อ เศรษฐีแล้วก็ยี่ห้อเต็งหนึ่งเป็นสูตรเข้มข้นนะครับให้ท่านได้เลือกเลยนะครับนะที่ขายดี เป็นระดับต้นๆก็คือรวยล้นฟ้านะครับนะก็มีทั้ง ยาง ขนาดกลางแล้วก็ยางแก่นะครับนะก็เหมาะสำหรับชาวสวนนะครับนะที่ท่านเปิดกรีดแล้วช่วงนี้นะครับก็เดือนเมษาเนี่ยคนก็เริ่มกรีดกันแล้วนะครับนะอันนี้เป็นยี่ห้อที่ พี่น้องชาวสวนยางก็ใช้กันอยู่นะครับฐานิพลัสนะครับนะก็จะมีหลากหลายสูตรเป็นสูตรยางเล็กยางกลางนะครับ แล้วก็ยางแก่นะครับหรือยางที่ เรา ใกล้จะโค่นแล้วนะครับนะแล้วสูตรนี้ก็มาแรงมากนะครับก็คือ สูตรเจ้าสัว แสนล้านเจ้าสัวหมื่นล้านนะครับแล้วก็ซุปเปอร์ แสนล้านนะครับขายดีมากนะครับนะเป็นสูตรเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับนะที่จะเพิ่ม ผลผลิตนะครับน้ำยางแล้วก็ เปอร์เซ็นต์น้ำยางนะครับอันนี้เป็น สูตรใหม่ล่าสุดที่ได้รับการตอบรับดีมากก็คือ Big G ของเรานะครับนะก็ มี สูตรเจลสูตรน้ำนะครับให้ท่าน ได้เลือกนะครับนะก็มี ช้างฮีโร่นะครับอันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเป็นแบบฉีดนะครับ เอาไปผสมน้ำนะครับนะ ขวดหนึ่งก็ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับก็สามารถที่จะนำไปฉีดได้เลยนะครับนะที่แรงขึ้นมาหน่อยนะครับนะตัวนี้ก็คือตัวสลาตันนะครับใช้ดีมากนะครับยางออกดีมากนะครับนะ ต่อมามาดูนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวไมโกนะครับนะมีทั้ง ขวดเล็กขวดใหญ่ นะครับนะอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ ไมโกนะครับเป็นเนื้อเจลนะครับ นะ แบบใส นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยขายดีนะครับเข้มข้นนะครับใช้แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับรับรองรวยแน่นอนนะครับก็คือตันโจนะครับ ก็มีสูตรยางเล็กยางกลาง ยางแก่นะครับนะ เออ อันนี้อีกตัวหนึ่งนะคือ เอ็ม เจ็ดเก้า ห้าสิบ นะครับนะแล้วก็ เอ็ม เอ่อ เจ็ดเก้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะให้ท่านได้เลือกกันนะครับนะคลิปนี้ให้ดู นะครับ คลังสต็อกของเรานะครับว่าเรามีพร้อมส่งนะครับให้กับ คุณลูกค้านะครับนะชาวสวนยางทุกๆคนนะครับสนใจนะครับแชทเข้าไปที่ inbox คลังยาทาหน้ายางพารวย นะครับหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า แปด สอง เจ็ด เก้า นะครับนะก็พร้อมที่จะส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับนะก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ขอให้เอ่อเราเปิดกรีดแล้วก็รวยไปด้วยกันครับคลังยาทาหน้ายางพารวยลาไปก่อนสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ